เข้าครัวกับพลอยวันนี้จะชวนทำเมนูพะแนงหมูค่ะ สูตรนี้ทำง่าย น้ำแกงเข้มข้น มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะซอยพริกชี้ฟ้าแดงสำหรับโรยหน้ากันก่อนนะคะ หั่นพริกชี้ฟ้าแดงแบบนี้ค่ะ แล้วเอาเมล็ดออก เสร็จแล้วเราจะมาซอยเป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะ เรามาหั่นหมูกันต่อค่ะ วันนี้พลอยใช้หมูทั้งหมด สามร้อย กรัมนะคะ นำมาหั่นบางๆ พักเอาไว้ก่อนค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป สอง ช้อนโต๊ะ ใส่พริกแกงพะแนงลงไป สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้พอเข้ากันนะคะ เราจะใส่หัวกะทิลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ผัดให้เข้ากันเลย พอกะทิกับพริกแกงเข้ากันดีแล้วนะคะ พลอยจะใส่หมูลงไปค่ะ ผัดหมูให้สุกเลยนะคะ พอหมูสุกแล้วค่ะ พลอยจะใส่หางกะทิลงไปค่ะ อีก หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เพื่อนๆชิมรสชาติแล้วก็ปรับตามที่ชอบได้เลยนะคะ ใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าแดงที่เราหั่นเอาไว้ลงไปค่ะ โรยด้วยใบมะกรูดค่ะ ที่เราหั่นฝอยเอาไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูพะแนงหมูของพลอย บอกเลยว่าทำง่ายมาก น้ำแกงเข้มข้น กินกับข้าวสวยร้อนๆ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ